ดูว่ามีนักตกปลา มีพวกตกปลา มีปลาขายไหม จะพาไปชมนะครับผม น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนี้ อยู่ที่อำเภออุบลรัตน์ครับผม ไป ติดตามลุงน้อยไปเลยครับผม ไปเลยครับผม ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ จะดูมีการซื้อตั๋วแลกบัตรไหม เท่าไหร่ ผมเขื่อนอุบลรัตน์ นี่ครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นี่ครับ น้ำไม่เยอะนะเพื่อนนะ ใสๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูปลา มีปลาไหม เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนครับผม เป็นจุดชมวิวนะครับ อยู่ที่เขื่อนนะครับ หน้าเขื่อนทางนู้นนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้ก็เห็นระดับน้ำ นี่ครับ 182 นะครับผม ถือว่าน้ำน้อยนะครับผม น้ำไม่เยอะ
น้ำมันลด
น้ำลดนะครับ เนี่ย เขื่อนยังเยอะอยู่นะ รับได้ โดยรู้ว่ามีการตกปลาตกอะไรเปล่าหรือเปล่านะ นี่บรรยากาศครับผม สวยงามนะครับ นู่นไกลๆ ครับผม ข้างล่างเนาะ ไปชมบรรยากาศ นู่นคนนั่งอยู่ข้างล่างนู่นครับ ไปดูก่อน ประตูนี่ครับผม นี่คือประตู หล่นนี่ ลมนี่หัว แล้วนี่เก็บเลยนะ เดี๋ยวไปดูน้ำลงก่อน นี่ครับ มีอยู่ประมาณสี่บานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปนู่น อันนี้เปิดแค่บานเดียวนะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปดูน้ำข้างล่างกันครับผม ครับ จุดนี้ลุงน้อยก็มาอยู่ที่หน้าเขื่อนนะครับ เนี่ยครับ ประตูระบายน้ำแค่บานเดียวนะ มีทั้งหมดสี่บานนั่นเพื่อนนะ น้ำน้อยครับ ก็ปล่อยแค่บานเดียวนะครับผม นี่คือบรรยากาศหน้าเขื่อนครับผม น้ำแรงนะครับ จุดนี้ห้ามเล่น โอเค เดี๋ยวลุงน้อยพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมนะ ไปต่อเลยครับผม จุดนี้ห้ามเล่นน้ำเด็ดขาด นี่ นี่ครับผม ลงจากหน้าเขื่อนนะครับ แต่ว่าห้ามลงเล่นน้ำนะครับผมนะ อันตรายนะ น้ำจะมีความเชี่ยวนะเพื่อนนะ นี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ลุงน้อยก็อยู่ที่สะพานลำน้ำพองนะครับ เนี่ย มองไปตรงนี้จะเห็นเขื่อนหน้า